สวัสดีค่ะ พ่อแม่ FC หล่าน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบทุกสู่ทุกคนพี่น้อง หนึ่งเดียวในโลก เกิดมาข้อยก็เพิ่งเคยพบเคยพ้อพี่น้องเอ้ย ล้านแตกแล้ว มาลัยปิดวงอีหล่าน้อยเฮาล้านแตกแล้ว เอาตบมือค่ะ ตบมือจวดๆ ให้กับพ่อแม่ FC ทุกๆ คน FC พลังเงียบทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ 1 ล้านบาทแตกเรียบร้อยแล้วค่ะ แตกเรียบร้อยแล้ว ป๊าด อุ๋งอิ๋งของแท้อีหลีพี่น้อง ไม่มีตก ไม่ว่าจะทำอะไร พ่อแม่ FC คอยผลักดัน คอยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะ แผ่ให้พี่น้องที่อยู่ข้างๆ พร้อม คนที่ร่วมไลฟ์นำอีหล่าก็ได้รับรางวัลข้างเคียงกันทุกคนเลย มีคนเดียวในโลก เอ้า เว้าส่ำนี่ล่ะ มีคนเดียวในโลกที่พ่อแม่ FC สนับสนุนซัพพอร์ต ไม่ว่าอีหล่าสิเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอแสดงความดีใจกับอีหล่าน้อยนำ เงินล้านแตกแล้วจ้า มาลัยเปิดวงเนาะ เชื่อบ่พี่น้อง มาลัยอีหล่าแตกแล้ว อย่าลืมเด้อ อีหล่าให้โชคมาแล้วเด้ ให้ตัวเลขมาแล้ว แบงค์ 20 กับพี่ป๋อมแปมน่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่นางจะตอบสนอง FC กลับคืนไป บ่เชื่อ ถ้าเบิ่ง บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งล่ะ เอ้า เห็นแบบนี้มาตลอด บ่ว่าสิเป็นงานไลฟ์สดเปิดวงแม่นบ่ เปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาล เทศกาลวันเกิด เทศกาลอิหยังที่อีหล่าเฮ็ดออกมาเป็นกิจกรรมแบบเนี้ย ถ้ามีพ่อแม่ FC แบบส่งซัพพอร์ต แม้แต่ร่วมโหวตอิหยังก็ซ่าง ถ้ามีลักษณะนี้ อีหล่าสิตอบสนองพ่อแม่ FC ในกรณีแบบนี้เกือบทุกอัน สิว่าบังเอิญก็บังเอิญ บังเอิญคักโพดเนาะ <laughs> พี่น้อง นางอาจจะตอบแทนพ่อแม่ FC โดยแบบว่า ให้แบบโดยที่แบบเนี้ย เลขมงคลเนี่ย แล้วพ่อแม่ FC ไปจับเอาเอง จั่งซี้แหมพี่น้อง สังเกตเบิ่งบ่ มีผู้ใดสังเกตเบิ่งบ่ เอาก่อนสิไปหน้ามาหลัง ไปเบิ่งวินาทีล้านแตกก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งวินาทีล้านแตก
ล้านแตก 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 เออ อ่าน ไปอ่าน ไปขอบคุณมัน เดี๋ยว เดี๋ยว รอ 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 เดี๋ยว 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 แม่อีเตอร์ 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 อ่าน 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 อ่าน
ให้ 35,000 พ่อการ 1,000 ปอมแปม 1,000 หมอดิง 1,000
บ่ได้ฮอดล้านจ้อย
แองจี้
ฮอด ฮอด
แม่แก้ม 1,000
ขอบคุณค่ะ
เออ ล้านแตก ล้านแตก โอ้ย ดีใจมาก
เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง สะออนเนาะ วินาที 1 ล้านบาทแตก ทุกคนยินดีที่มา ทุกคนที่มาไลฟ์ก็มาไลฟ์เพื่อให้อีหล่า แต่ก็ได้รับรางวัลข้างเคียงกันไปทุกคน ได้กันทุกคน เห็นผู้เดียวนี่แหละคืออุ๋งอิ๋ง คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ผู้เดียวเท่านั้น แล้ว FC ผู้ใดเตรียมจดปากกาไว้เลย แอดเว้าไปคลิปที่แล้วแล้ว อีหล่าให้โชคแล้ว หลุดมาแล้ว เลขแบงค์ 20 ให้พี่ปอมแปมให้ นั่นแหละอาจจะเป็นสิ่งที่นางตอบแทนให้ FC กลับคืนไปก็ได้ พ่อแม่ FC อย่าลืมเด้อ จดไว้ จดไว้ ลองเอาไปเป็นแนวทาง นี่แหละคือเทพีแห่งความโชคดี จะสนอง FC ที่ซัพพอร์ตอีหล่า บ่เชื่อถ้าเบิ่งเนาะ บ่เชื่อถ้าเบิ่งหมู่เจ้า อีหล่าให้มาแล้ว แล้วที่สำคัญเลขหัวข้างบนกับแบงค์พันคล้ายๆ กันเลย สลับตำแหน่งซื่อๆ ไปเบิ่งให้ดีพี่น้อง เอามาให้แล้วในคลิปที่แล้ว แต่ว่าคลิปนี้สิมาเว้าถึงไอ้มาลัยอีหล่าแตก มาลัยล้านแตกแล้ว ไผบ่ทันติดตาม กดติดตามไว้นำพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ FC ทุกคนโชคดี แล้วก็ดีใจนำอีหล่าหลายๆ มากๆ เลย มื้อนี้มาลัยแตกแล้วเนาะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ